สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองทุกท่านทุกคนนะครับ กลับมาพบกันกับสะออนอุดร TV กันต่อครับ หยุดไปหลายวันเนาะ ขอบคุณที่ทักทายกันมานะครับหลายคนก็ ทักทายกันใน ทางไลน์นะครับ ส่งข้อมูลอะไรต่างๆเกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงปู่มาให้ ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณ ก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ของเราเนาะ ขอบพระคุณนะครับ อย่างขุนแผน องค์ที่ ชุดที่ผ่านไปนะครับ EP ที่ผ่านไปก็ มีข้อมูลเป็นฝังไม่ใช่ฝังกระดูกพายแน่นอน เดี๋ยวเอาข้อมูลมาให้ดูเนาะเขาส่งมาให้นะครับขอบพระคุณครับ ข้อมูลมันเยอะนะครับบางทีก็หลงลืมกันไปครับผ่านกันไปนาน นะครับก็ถือไปเป็นไม้นะครับไม้มงคลนะครับไม้มงคล ก็ถือว่าสุดยอดวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมนะครับอีกชุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้มาคุยกันในเรื่องของ อภิมหา ใช้คำว่าอภิมหาผ้ายัน คงจะได้อยู่เนาะใช้คำว่าอภิมหาเลย นะครับ ผ้ายันชุดก่อนว่าใหญ่แล้วนะเพื่อนนะ ก็ ไม่เก็บและไม่เก็บนะครับ รอเจ้าของอันนี้ เป็นชุดผ้ายัน นะ ผ้ายันที่เอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะ อันนี้เป็นของพี่วัฒนานะครับในชุดนี้ นะ พี่วัฒนาท่านจองแล้วแล้วก็มีหลายคนอยากได้นะครับ นะเอาละ ใครอยากเป็นเจ้าของก็ โดยด่วนเลยนะครับตัวนี้มันยาว74นะ74เซนนะครับ74เซนฝั่ง กว้างตัวนี้ก็43เซนนะครับเพื่อนนะ43เซน43เซนสำหรับพื้นนี้นะ ครับของพี่เล้งก็ขอบคุณบอก เมื่อไหร่จะลงคลิปว่างั้นพี่เล้งนะครับขอบคุณนะพี่นะ อันนี้เขาก็อยากได้อยู่ นะครับชุดนี้ นะชุดนี้เป็นถือว่าใหญ่แล้วนะ อันนี้ถือว่าใหญ่แล้วเนาะพี่เนาะ นะครับ แต่ข้างล่างใหญ่กว่านะครับเพื่อนๆดูขนาดดูไซส์กันนะครับ ดูไซส์เทียบไซส์ใส่กันนะครับ ถือว่า สุดๆแล้วนะครับในส่วนข้างล่างนั้น นะครับ ซึ่งในชุดที่ว่านี้มันก็ยังมีเป็นสีอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับผม นะมีเป็นสีอยู่ ครับ นี่นะครับผมนี่นะครับแบบนี้เราจะไม่เห็นภาพนี่นะครับเป็นสี เป็นภาพสีอะ แต่ไซส์เท่ากันครับไซส์เท่ากัน นะครับ ไซส์เท่ากันก็จะมีตาวัด ตัวนี้ เป็นชุด ที่เรียกว่า จะว่าสุดท้ายก็ไม่อยากว่าสุดท้ายเนาะ <laughs> ไม่กักเอาเป็นว่าไม่กักไม่กักไม่กัก ก็ถามกันมาจังเลยเนาะก็ เป็นภาพสีอันนี้เป็นสีนะครับแล้วก็อันนี้เป็นขาวดำ นะอันนี้เป็นของมีเจ้าของแล้วนะครับมีเจ้าของแล้ว อันนี้ก็เป็นภาพสีก็ มีพอได้ศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไป สักหน่อยนะครับ ไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะเพื่อนนะจะได้มาจะตาแทบกระเด็นเหมือนกัน ใช้คำนี้แหละ คราวนี้ก็ ส่วนอันเล็กๆเดี๋ยวคลิปต่อไปก็แล้วกัน เดี๋ยวมาให้ดูขนาด ผ้ายันของหลวงปู่ในผืนนี้นะว่ามันเท่าไหร่ เพื่อนจะได้เห็นภาพไปด้วยกัน กว้าง64 63 เซนเลยนะครับ63 เซนนะครับ63 เซนดูความสูงนะ ความสูงอยู่ที่1 เมตร 1 เมตร 15 เซน1 เมตรกับ15 เซนครับ1 เมตรกับ15 เซน นี่คือความสูง14 เซนครับ14 เซน1 เมตร14 เซน1 เมตร14 เซนความสูงครับถือว่าเป็นอภิมหา ใหญ่สุดละ นะครับของ เป็นยันที่มีรูปปู่ยืนนะครับซึ่งตัวใหญ่ก็จะมียันเพิ่มเข้ามาด้านข้าง นะครับ นี่นะครับยันเพิ่มข้างล่างแล้วก็ตัวนี้นะครับ3 จุด จากตัวเล็กก็มีตาวัดเหมือนเดิม ผ้าเก่ามากนะครับ โอเคนะครับวันนี้เอามาให้ชมกัน นะสักหน่อยนี่นะครับผม นี่นะ นี่ประมาณนี้นะครับผม ใครจะเป็นเจ้าของพระหลวงปู่มีเจ้าของ ทุกชิ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับชุดใหญ่ เก่ากึก เหมือนเดิมเดิมๆนะครับ ก็ถือว่าในผ่านการเวลาเนี่ยก็ถือว่ายัง สภาพอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ถือว่าโอเคอยู่ครับถือว่าสมบูรณ์นะ ครับนี่สภาพอย่างนี้นะ ผมก็ว่าถือว่าสมบูรณ์นะสมบูรณ์มากๆด้วย ครับลักษณะผ้านะครับ โอเคเลยนะครับวันนี้ก็เอาผ้ายันผืนใหญ่ๆอภิมหา เอามาให้ชมกันนะครับ ไม่เก็บไม่มิดไม่เก็บไม่มิดนะ ไม่มีงุบงิบนะครับเอามาให้ดูกันซะเลยเนาะ โอเคนะครับผมประมาณนี้สำหรับคลิปนี้สั้นๆมานี้เลยนะครับแล้วก็ ขอบพระคุณสายบุญอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ น่าจะจัดส่ง ได้นะครับ หยุดกันไปหลายวันนะครับสำหรับช่วง ตรุษจีนไม่ใช่สิสงกรานต์เนาะเพื่อนเนาะ ครับผม ก็ฝาก นี่ขอบคุณไปยังนี่เลยนะครับผม นี่นะขอบคุณไปยังครัวลำพูนะครับผม นี่ครับใครที่ผ่านไปทางโน้นนะครับ ก็ ทักทายกันไปแวะ พักผ่อนรับประทานอาหารนะครับนี่นะครับ ครัวลำพูนะครับที่ภูเก็ตนะครับนี่นะครับ ร้านน่านั่งมากนะครับนั่งสวยงาม สะอาดสะอ้านบรรยากาศดีนะครับนี่เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ ร้านข้าว ครัวลำพูนะครับดูบรรยากาศนะครับเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะครับ นี่นะครับ เป็นไงครับผ่านไปแวะเลยนะครับภูเก็ตนะครับผม นะของคุณสมหมายเนาะ ขอบพระคุณแล้วก็ท่าน ศรัทธาหลวงปู่ทิมนะครับก็ขอให้ร้านเฮงๆปังๆนะ ค้าขายดีๆนะครับลูกค้าเยอะๆนะแล้วห้ามบ่นเด้อว่าลูกค้าเยอะ <laughs> นี่นะครับบรรยากาศนะครับทั่วไปเอามาถือโอกาสต้องขออนุญาต นะครับนี่นะครับบารมีหลวงปู่ ด้วยความศรัทธาเท่านั้นนะครับพระมีเจ้าของทุกองค์ ก็ถือโอกาสมาแชร์ เรื่องเล่าประสบการณ์อันนี้ สีพึ่งก็เดินทางไปแล้วนะภูเก็ตแล้วนะครับผมรอสักครู่หนึ่งนะครับผมยินดีด้วยขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ นี่ครับดูร้านครับบรรยากาศ กลางค่ำกลางคืนสวยบรรยากาศพักผ่อนนะครับรับประทานอาหารอร่อยอร่อย นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับเอามาให้ชมกันนะครับนะ ที่ครัวลำพูยังไงก็ ฝาก ประชาสัมพันธ์เนาะใครที่ผ่านไปทางโน้นก็นี่เลยครับแนะนำนะครับ ครัวลำพูนะครับผม เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับเฮงๆปังๆนะครับเฮงๆปังๆนะครับ เดี๋ยว รอสักครู่หนึ่งเนาะเดี๋ยวคงจะเดินทางไปถึง สำหรับวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมนะครับ แบ่งปันกันไปครับ แบ่งปันบารมีปู่นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ คงจะเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวยันอื่นๆนะครับผ้ายันอื่นๆเดี๋ยวมีชุดนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นคลิป สำหรับรวบรวมผ้ายันเนี่ยก็คงจะ จบแล้วมั้งคลิปเนาะสำหรับคลิปเรื่องของผ้ายันนะครับผม โอเคนะครับผมพบกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะครับ วันนี้ไม่แน่อาจจะลงอีก ฝนตกครับ ฝนตกที่อุดรฝนตกครับ โอเคครับ บุญรักษา ทุกท่านทุกคนนะครับ มีความสุขทุกทิวาราตรีครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านทุกคน บุญรักษาบารมีหลวงปู่ทิมอิสริโก ช่วย ค้ำช่วยชูช่วยหนุนนะครับ ทุกท่านทุกคนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ